สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวข้อสอบกวของภาคโยธานะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นการพูดแบบไม่ได้เจาะวิชาใดวิชาหนึ่งโดยตรง เป็นการพูดแบบภาพรวมๆเนี่ยว่าทั้งบ่ายเนี่ย มันจะมีอะไรให้เราต้องอ่านบ้างนะครับ แล้วเราต้อง คาดหวังว่าจะ ได้อะไรได้ไม่ได้อะไรจะทิ้งหรือไม่ทิ้งอะไรดี อะไรอย่างนี้ก็ไปไปใช้ในการวางแผนต่อไปอะนะว่าจะอ่านอะไรยังไง อ่ะโอเคก็เริ่มต้นก่อนนะครับ อธิบายเริ่มต้นก่อนว่าในทางภาคบ่ายเนี่ยมันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยข้อ นะครับ ในทั้งหนึ่งร้อยข้อที่คุณต้องสอบเนี่ย มันจะมีสี่หมวดแบ่งเป็นยี่สิบห้าในแต่ละวิชาก็คือยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าไปนะครับ แล้วจะมีหมวดที่บังคับให้โยธาทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นสาย สายโครงสร้างสาย survey สาย transport สาย water สาย soil สายอะไรก็ตามแต่เนี่ยคุณจะต้องสอบหมวด ทั้งสามหมวดนี้ นะครับ จะมีช่อง slot slot สุดท้ายคือสล็อตที่สี่เนี่ย ที่เป็นช่องที่คุณจะเลือกอะไรก็ได้ นะครับซึ่งก็แล้วแต่บางคนก็เลือก ซี เอ็ม เพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์ที่จะสอบได้มันสูง แต่ว่าบางคนจะรู้สึกว่าต่อให้เปอร์เซ็นต์มันจะได้สูงแต่ว่า อ่านไปก็ไม่ค่อยเข้าหัวอ่านวิชาอื่นอาจจะคุ้มกว่านี้ก็แล้วแต่มันก็มีให้เลือกทั้ง transport มีให้เลือกทั้ง survey มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ อ่ะโอเค เริ่มต้นหมวดแรกเนี่ย ในยี่สิบห้าข้อมันจะแตกออกมานะครับมันจะเป็น structural analysis กับ theory structure นะครับก็ผมเคย เขียนบทความใน Medium ไปพามันจะมีลิงก์พาไปหา YouTube ของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเขาก็สอนตัว Theory Structure อยู่นะครับซึ่ง ด้วยความที่ว่าเปอร์เซ็นต์มันเท่ากันก็จริงแต่ว่าข้อที่ออกเนี่ยผมรู้สึกว่า Theory Structure มันออกเยอะกว่าฉะนั้นผมรู้สึกว่า ถ้าจะเน้นนะถ้าจะถ้าจะเน้นแบบ ในในตัวสองตัวนี้จะเน้นไหนดีผมว่าเน้น Theory Structure จะเหมาะที่สุดนะครับแล้วก็มองด้วยด้วยความที่ว่าตัวเนื้อหามันเองไม่ได้รื้อฟื้นยากเท่ากับ Structural Analysis นะครับ คุณน่าจะมีเวลาคิดอะไร คือ Theory Structure มันใช้เวลาคิดไม่นาน ไม่นานเท่า Structural Analysis อ่าอันนี้ก็เป็นอีกผลหนึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์ไปเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดมันเท่ากันแล้วก็รวมแล้วก็ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้โอกาสเขาเปอร์เซ็นต์ที่นี้ก็คือเอาจำนวนข้อเนี่ย กับจำนวนข้อที่จะออกจริงๆหมายถึงว่ามันมีข้อสอบกวในเว็บไซต์ที่เขาแจกเนี่ย กับข้อสอบที่จะไปเจอจริงๆในภาคบ่ายที่จะไปสอบเอามาคิดเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโอกาส probability สิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือความหมาย ต่อไปหมวดที่สอง Structure Design ก็มีแยกเป็น Reinforced Concrete Design กับ Timber and Steel นะครับ ก็อันนี้ ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ อาร์ ซี จะ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเปอร์เซ็นต์ Steel มันจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามผมผมยังมองว่ามันก็คือคือกันนะไม่ได้ significant ขนาดนั้น ถ้าคุณจะทิ้งอะไรก็แล้วแต่ผมมองว่า ถึงแม้เปอร์เซ็นต์ของ Timber Steel เนี่ยมันจะสูง แต่หลายๆคนก็มักจะเลือกจะทิ้ง Steel Timber เนื่องจากการรื้อฟื้นไอ้ Reinforced Concrete อาร์ ซี Design เนี่ย ด้วยความที่ว่ามันเป็นเรื่องของคอนกรีตซึ่ง ใน สี่ ปีที่เราเรียนโยธามันค่อนข้างคลุกคลีเรื่องนี้เยอะ เพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่ได้รื้อฟื้นยากเท่า แต่ก็บางคนก็จะมองว่าถนัด Steel Timber มากกว่าแถมเปอร์เซ็นต์สูงกว่าก็ก็แล้วแต่นะครับ ได้เหมือนกัน ต่อไป soil soil ไม่มีแยกนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วประมาณ หกเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งอา อาจจะยากหน่อยแต่มีอาจารย์ท่านหนึ่งสอนดีอยู่ใน YouTube นะครับ ลองไปดู มันมันค่อนข้างมีประโยชน์แล้วแต่ว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันยังไม่ครบนะ มันยังไม่ครบทั้งข้อสอบนะ แล้วก็ Transport ตอนนี้ผมมี คลิปใน YouTube ผมมีทำ playlist ของผมเอง ว่า มีแจกเข้าไปใน Highway Engineering ทีว่าใน Highway เนี่ยมีเรื่องของอมีเรื่องของ Traffic มีเรื่องของ Geometry Design มีเรื่องของการ Test Asphalt อะไรพวกนี้มันมีอะไรกี่เปอร์เซ็นต์บ้างเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูในคลิปนั้นอีกทีนึงดีกว่านะครับ แล้วก็มีคลิปเฉลยข้อสอบกวที่ผมทำเองเรื่อง Highway ด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหนึ่งร้อยข้อรวมกันแล้ว คุณคุณก็ไปบริหารกันเองนะว่าในสามชั่วโมงเนี่ยคุณจะจัดการอะไรยังไงสามชั่วโมงในกับหนึ่งร้อยข้อนี้ เปอร์เซ็นต์ที่คุณอ่านมาทั้งหมด สองพัน กับ เจ็ด ข้อเนี่ย เมื่อมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กับร้อยข้อที่เจอจริงๆภาคบ่ายเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะเหมือนกับถูกหวย เดาถูกอะไรเงี้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่นั่นคือเดานะ ไม่ไม่นี่นี่นี่คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือเดาเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสถูกมันจะมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ถ้าคุณอ่าน เพราะพอคุณอ่าน ระดับหนึ่งเนี่ยคุณก็จะเริ่มตัด choice อะไรบางอย่างได้ เปอร์เซ็นต์มันก็จะสูงขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณอ่านให้มันตรงกว่านี้คุณก็จะ บางข้อคุณก็จะได้คำตอบไปเลย เปอร์เซ็นต์มันก็จะสูงกว่านี้อีกฉะนั้นโอกาสที่คุณจะแตะ หกสิบหรือเลยไปอีกเนี่ย เป็นไปได้นะครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสั้นๆครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแต่นี้ครับ สวัสดีครับ